เฮียจีทำอะไรของแม่เอาเทลงนี้ พอพอพอแล้วค่ะ พอ
ไอ้ฉันพอ
พอมัดปากไว้เลย บอกพ่อมัดให้ไป
อันนี้
พอแล้วครับไม่เล่นสิน้องจีเนี่ย โอ้จะมันบอกเนี่ยปากเปียก มัดเป็นเหรอ
ยา
มัดเป็นเหรอครับ มัดไม่เป็นก็ให้พ่อมัดให้ไป ใบตองคือแต่อึดแต่อยากเห็น
อันนี้เขาเกะ
น่าเห็นไหมแม่ว่าแล้วจะทำไม่ได้ โอ้ทำไมมันเหี่ยวอย่างนี้เนี่ย
อันนี้เขาเกะ
<laughs>
อ๋อ
เหี่ยวมากเลยค่ะ
เหี่ยวแต่ว่าไม่เป็นไร
มัด เหี่ยวก็อร่อยใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าแม่ทำอร่อยใช่ไหมคะ
ใช่
เอ็มจีกินไหม
กิน
กินเป็นไหม
ไม่เป็น
กินเป็นไหมครับ
ให้เป็นหามวย
<laughs> ทำไมต้องมีห้วยด้วยอ่ะ ถูกผู้ใดก็จะมาบอกมวน โอ้ เชือก เชือกไม่ได้
เชื่อไหม
เชือกนี่ไงแม่มัดแล้วมันไหล
มันไหล มันไหลพลีด พลีดพลีด
เยอะเยอะเยอะนะจีนะ
ใช่ ให้หลบไปดีกว่ามั้ง
หลบไปไหน คนไทย
หลบในกล้องไม่เป็นแหละ
เอาหลบทำไมล่ะมันไม่เห็นคนเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว เอฟ ซี หายหมดนะ
ดีหลบ
ใช่ อีหลบดีกว่า
ทำไมมันร้อนอย่างนี้เนี่ย
เออ
ชีหลบ
อะไร อะไร อะไร
จีพูดอะไรเยอะแยะเนี่ย
ไอ้พ่อเกด หลบทำไม
หลบหลบอย่ามามั่ว
เมล็ด
อย่ามามั่วกับเขา
มันคือเมล็ด อืม พ่อเกด
เอ้ากรรไกรแม่หายไปไหน
หมดหมด
โอ้ยวันอย่างไม่ขี้หาย
เอ้ย
กินรวดขี้ให้ก็กินรวด
เออ
เอา หันหน้ามาหาแม่ทำไมเนี่ย
ไหน
พี่จีถอยไปต้องวุ่นวายกับแม่เลยนะ แม่ตกใจตัวเองหมดเลย ไปตองมันแตกพอ เหลืออีกหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบกีบไปได้พอสิบอันเลยเนี่ย
แม่ไม่ไม่ใช้แบบนี้
คือว่าเหลืออยู่แปดห่อ
แปดห่อแล้วมันก็ต้องกี่กีบละพ่อว่านะ
อ๋อ
ตั้งสิบหกกีบเด้
แค่นั้นเนี่ยใบตองอยู่หั่นก็เลียมใส่มันหมด
โอ้โหมันก็น้อยโพด แต่บ่ไหวแล้วมันน้อยโพดครับ
บอกเขาเอามาปานนั้นว่าเอามาหลาย
โอ้พ่อเหรอคะนะบ่ต้องเอาไปเอามา ก็หนึ่งไหม อีกห่อเดียวก็พอแล้วค่ะนะ
เออ อะไรนี่
อุ๊ย
ใส่มันหมดตอง
มากล่องก็พอละ พอดีเข่าเบิดพอดี นี่ไงนี่ไงห่อบักเอฟ
อืมมีว่า
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรล่ะพี่จี
สี่สิบสามคน
จริง <laughs> จริงเหรอ
ใช่
จริงเหรอ มันเหรอ
ใช่
คนจะไปดูอะไรเยอะแยะ
ยี่สิบ
<laughs> ไอ้นี่
เออเออเออ
ไอ้นี่เชียร์ดีเว้ย
เออเออเออ
ข้าวหมดพอดีเลยอีกห่อนึง
เออ
ได้
ไหนดูของแป้งซิว่า
นี่ไงใส่ซะเยอะเลยนูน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 
ว่าได้กี่คนเลย
ไม่แป้งกี่คน ทำไมของน้องจีทำไมคนเยอะจังของพ่อทำไมคนเยอะจังของแม่ทำไมนิดเดียวเอง
แป้งทำไมแป้งไม่ได้หนึ่งดาวอ่ะ
ของแม่มีสองดาว
ของแป้งมีสองดาว
สบายสบาย
ฉันต้องกลับกล้องละ
โอ้ย
สบายสบาย
ท่าทางแท้ไม่ต้องกลับจีไปกลับทำไมน้องจี
โอ้ ย
สบาย
ไม่เอาไม่
ห่วย
สบาย
เอา พี่จีจะมาวุ่นวายทำไมของแม่จ๋าเนี่ย
สบายสบายอย่าไปจับ
โอ้ไอเด็กคนนี้เนี่ย วุ่นวายจริงๆเลย
ไฟมันเห็นหน้าแต่
ไม่ต้องให้เห็นหรอก
อืม
แต่ว่ามันบังตาไม่
ไม่ต้องมาเห็นเลย ไอ้อ้วนไอ้ป่วน
สิบสามแปด
อะไรสิบสามเป็ด
สามอวกแปดถ้วย สอง อวกสามโล เอ๊ะ อืมเครื่องเขากิดดีนะเนี่ย หมูเหียน
อืม มันน่าเกลียด ฮะทำไมมันน่าเกลียดจังเลยเรา
อะไร สิบเอ็ดคน เอ็ดคน ยอดเยี่ยมสองคน สอง แปดคน
ห่อบักเอฟเลย
แปดคน
หมดแล้วใบตองหมดแล้ว
เยี่ยม สองคน
โอ้ แล้วมันจะได้ห่อแล้วเนี่ย มันใบตองหมดแล้วเนี่ย
สิบเอ็ดวิ ไปขาดไปหนึ่งวิอ่ะ ทำให้มันเสีย อะไร เอาไม่
โอ้ปวด
เจียด
จะไม่ได้ทำห่อเล็กๆเหรอน้องจี
ก็ไม่รู้สิ
ห่อเล็กมากนี่ แล้วข้าวให้แม่หน่อย พร้อมตักเขาให้สักนิดหน่อย
กุ้ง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  กุ้ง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  กุ้งกุ้งกุ้ง
ห่อกล้วยเสือเลยบ่ได้
กุ้ง กุ้ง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 
มันไม่มีข้าวเลยนะเนี่ย
นี่คืออะไรล่ะ
นั้นเขาเรียกอะไรล่ะ
ข้าวต้มเหนียว
ข้าวนึ่ง
เอาหนึ่ง
ข้าวเหนียวนึ่ง
ข้าวเหนียวนึ่ง
อันนี้กล้วยอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ
แม่นี้ใช่ไหม
ใบตองไม่มี
กล้วยอย่างเดียวนะผมกล้วยว่าใส่
ใช่ไหม
ใช่กล้วยก็
เนี่ย ข้าวนึ่ง
ใช่แล้ว
มันมีเข่าสิ
ไม่เลี้
ข้าวนี่เรามาบ่ได้เอา ข้าวน้ำแบบ
ไม่เศร้ามันที่ไหน
ไม่ต้องการเมล็ดอีกไหม
ไม่เอาพอแล้วมัดสุดท้าย
ไปไปดูทีวีกันไป ทำไมเงียบ แล้วไปแล้วน้องน้ำก้นไปแล้ว
ใบตองมันไม่หุ้มเลยนะเนี่ย
อืม
ไปเห็ดตาลบ่มีใบตองนะ
เขาใส่ตัว
ขอใส่
พับขังหนึ่งแล้วเขาใส่ขังเครื่องอีก
อืม
ว่าเขามันหน่อย
บ่แม่นบ่แม่นว่าเขามา
เจ็ดคน
ตั้งใจมา มาสุดท้ายแล้ว พอ จบ อันนี้กล้วยอย่างเดียวเน้นกล้วย เหลือหนึ่งสองสามเหลือสามมัดบ่ได้แล้วค่ะ
หกคน
ก็แค่หกชุดหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
สองคนสองคน
อีกหกกีบมันได้หรอพ่อ
สองคน สองคน สองคน
พ่อเอาใบตองมาให้ดู
สองคน
อืมหัวไปถืออีหยังหน่อย
สองคน
ถือเรียบบ่ ฮะ หัวก็แตก
ใส่
นี่
เล็บอ้ายไม่เล็บเจ้าของ
ถืออีหยัง
เล็บ
ฮะ ล่มใช่หยัง
เบิ่งน้องกันแนวใด เบิ่งน้องกันแนวใด เบิ่งบักหลากับบ่คุ้ม
ใครทำ เจแน่เลย
เล็บ เล็บไม่เชฟยาว น่าจะไม่เชฟเพราะเล็บไม่เชฟยาว พอมีไม่ได้เป็นแบบ พอมีจริงไม่ได้ทำ
เสร็จแล้วค่ะ ดูผลงานนะจ๊ะนะจ๊ะ ผลงานจ้า เรียบร้อยเดี๋ยวที่ต้มแล้วก็เอาไปให้เบิ้งด้วยจ้าเดี๋ยวต้มแล้วเอาไปให้ดู นี่ไง นี่ไงคะผลงาน
สิบเอ็ดคน
เสร็จแล้วจ้ะ เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวต้มแล้วจะเอาให้เบิ้งด้วยจ้า ข้าวต้มมัดข้าวต้มมัด
แม่มันได้
เอาแค่นี้จริงๆเหรอ อีกแค่สามมัดก็ได้
นี่ใส่อีกตองเดียวอยู่
โอ้ยใส่อยู่พอ ที่เดี๋ยวจะมาตองเรืออยู่ พอให้
แม่มันเขียนอะไรอะไรอ่ะ
อันนี้ก็ไว้ทับปุ๊กหนานะ
แม่รู้ รู้ ห้า เยอะ สองคนน้อยสองคนหน่อยได้ไหม ขอสองคนหน่อย ขอแปดหมื่นล้านหน่อยแล้ว
ไปคะไปจ่ายให้ที่นอนไป ล่างเขาเลย
แก้วอะไรเนี่ย แก้วอะไร
สามหก เอาไม่ใจไปกอง
ไหน ต้อง จุด
อืม ยุ่ง
เอารองเท้าไม่ใส่ไม่โยนมา
อืม
เปิดเสือดี เปิด
เตอร์ แป้งอะไร แป้งอะไรของแม่ เอ้ย แป้งเปิดแกงเพื่อ นี่ไม่ร้อนนะ
สองมือเราใส่อันนั้นจักบาทละสี่ร้อยอยู่บ่
อุ้ย
อืม แต่ว่าเลาไปเอามาให้หมดเดะ
มันว่าบ่มื้อนี้ก็มื้ออื่น
หัว ไอ้กูหัว
สามพันห้ามันอยู่พันสองบ่แม่นบ่พ่อ
จักแหล้ว
อันพันเจ็ดอะมันเก็บห่อเก็บซองอยู่
ก็นั่นล่ะก็สามพันห้าเจ็ดซองนั่นล่ะ
บ่
เออ อันนี้มันสองพันห้านี่ห้าซอง
ไอ้แป้ง
พันสาม
นี่
เอออย่าไปทำของแม่
อย่ากด นะ
ไม่ต้องไปอาบไปอาบพอแล้วของแม่พอแล้วแม่ไม่ทำแล้ว
อย่ากดออก
โอ้ยก็ต้องไปงงของฉัน ฉันเองของฉันเองค่ะลูก
เย้เย้
โอ้ย ไม่ต้องแล้วค่ะ
เย็ด
อืมก็จะมีเหยียดเหยียดมาพอ
นี่ขี้นกเด้อ เออ เอาถ่าย ขี้เตอ <laughs>
สวย
เออ ได้ไหมล่ะ
ได้
ได้ไหมล่ะ
นี่
โอเค ถ่ายให้มันสวยๆหน่อยสิ
ไม่
บอกมีแต่หวยลูกพูดเลยวะ โอ้แต่ สี่สอง
เออ เอียด
แค่นี้พอ
ลูกชาย ลูกชายกรี๊ด <laughs> ลูกชายกรี๊ดครับ <chuckles>
อย่าง
กรี๊ดผู้ใดกรี๊ดซั้นวะ
เสียงเด็กกรี๊ดเสียงเด็กกรี๊ด
เด็กน้อย เด็กน้อย ห่อข้าวต้มกล้วยใส่บักถั่วดินครับ ถั่วดำก็ได้เด้อครับแล้วแต่ผู้มัก
เอ้าเรียบร้อย
อะไรพี่จี
กล้วยนี่สิใส่เป็นหน่วยหรือสิผ่าครึ่งก็ได้ครับ เอาตามเจ้าภาพเลยครับ เจ้าภาพ ภาพมักแบบใดก็จัดแบบนั้นแหละครับ
เอ้า มันคือเป็นตาหักเห็นปะ
เห็นห่อน้อยน้อยนี่
โอเค เรียบร้อย
เห็นห่อน้อยน้อยนี่ต้มขึ้นนี่บ่แม่น บ่แม่นสิน้อยส่ำนี้เดะ ต้มขึ้นมันสิพองขึ้นอีกครับ มันสิใหญ่ขึ้นอีก เต็ม
อะไร
เต็มนี่ล่ะครับ แน่นตึงตึงอะ ข้าวเหนียวเด้อครับ ข้าวเหนียว ใช้ข้าวเหนียวห่อข้าวต้ม ใส่ข้าวเหนียวแล้วก็บักถั่วลงไป แล้วก็กล้วยลงไป พับพับ พับซ้ายพับขวา พับบนพับล่างแล้วก็ตุ้มใส่กันสองอันเป็นมัดหนึ่งครับ บางคนนั่นเพิ่นก็มัดสามเดะ โคนใหญ่ โคนใหญ่มัดสาม
ข้าวต้มโคม
มัดสามมัดสี่พู้นแหล้ว
ข้าวต้มโคมข้าวต้มโคม
ต่อไป
คือมันเป็นตาหักเนาะรอบนี้
ทาง อั่น ทางสุรินทร์ ทางส่วยเพิ่นสิเอา อั่น ใบ ใบบักพร้าวตั่วมาห่อ ห่อใบบักพร้าว ข้าวต้มใบบักพร้าวห่อ ห่อยากคือกันเดะ มัดเป็นพวงขึ้นต้ม
มันก็ข้าวต้มดัง
ต้มดังจั่งใดล่ะหนิ ข้าวต้มกล้วยนี่ล่ะ เอาใบบักพร้าวห่อแหม
อ๋อข้าวต้มกล้วยที่ใส่กะทิอะนะ
เออ ข้าวต้มกล้วย ข้าวต้มผัด
อ๋อบ่ยากดอกผู้เพิ่นห่อเป็นผู้เจ้าของบ่เป็นเดี๋ยวจั่งยาก
ห่อจั่งใดก็ห่อได้หมดแหล้ว ว่าแต่มันต้มสุก
จีทำอะไรโทรศัพท์แม่
มีหยังกินแลงน้อนี่เนาะ
เฮ็ดหยังกินแลง
หือ
กินปลาติปลาออกมาแล้วก็กินปลาผู้ใดมีหมูมีไก่เอามาแลกปลาเด้อทางนี้เบื่อปลาแล้ว ไม่ซื้อไม่ขายเอามาแลกได้จ้า ซ้ำกันก็คนละครึ่ง
เอาใหม่เอาใหม่ที่ตัดสินใจแล้วว่ามันต้องทำยังไงนี่เพิ่มกุหลาบไปหน่อย
อีหยังจีเฮ็ดอีหยังจีคือแบบกุหลงกุหลาบ
โอเค
ที่ทำอะไรของแม่
ต่อไป
มันคือเป็นตาหักแบบในห่อข้าวต้มเป็นตาอ้ออยู่ จานหน่อยโพดใบตองมันสั่นก็เฮ็ดไปตามใบตอง หลายบ่ได้มันจะต้อง
โอเค อัดไป
อีกสี่ห่อ
เลย อะไร
ใส่บกบัวให้ได้หลาย ป๊าป๊า ป๊าป๊าอืม ป๊าป๊า
เดี๋ยวแป๊บ
ไหนป๊าป๊าอยู่ไหนป๊าป๊า
แป๊บ
ป๊าป๊าอยู่ไหน
หัวบาด หัวบาด
ป๊าป๊า
หัวบาดได้หัวบาด
<laughs> วัฒนะ
อืม ถือเรียบถือยังบ่
บ่เล็บอายก็เล็บมันนั่นแหละ
หัวเบิน จะเลียดซึมเนาะ
จะไปตัดเล็บให้เขาอยู่เล็บเขามันแหลม เล็บเจ้าของเองแหละ
อือฮึ
ว่าไงคะ
อือฮึ อือฮึ
ว่าไงคะ เอไอ
อือฮึ
ครับ เอ ไอ ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูก่อน ว่า ถึงไหนแล้วเนี่ย หน้ามือกับหน้ามือ
อีกสองห่อ อีกสองห่อใส่กล้วยแบบจุกๆโอ้ใส่อย่างก็ ใส่ สองห่อสุดท้ายผู้ใดถือโชคดีมาก ทั่วแน่นๆ
นี่ ยังอีดอก
วันนี้แม่ไม่ให้ดูโทรศัพท์ทั้งวันมันเป็นยังไงบ้าง อาการเป็นยังไงบ้างคะ
นี่
พี่จีได้ยินแม่พูดไหม
อะไร
แม่ถามว่าวันนี้ไม่ได้ดูโทรศัพท์เป็นยังไงบ้าง โอเคไหม โอเคไหมคะ
ยังไม่ดูดูเป็นไปนิดหนึ่ง แม่รู้ ช่วยยังไหม
โอ้ช่วย เตะ
โอเค
สวยครับ เก่งมากเลยทำไมใครสอนทำ
เอ้า แค่กดไปที่เรียนสอก็จบ
หรอ แม่ยังทำไม่เป็นเลย
นี่เพิ่มหัวใจด้วย แต่ว่ามันไม่ธรรมดานะ
มันเป็นอะไรทำไมไม่ทำ
อันนี้มันไม่สวย
รอ
ใช่ ลบออก
อย่าลบ ห้ามลบ
นี่
ไหน ไม่ต้องลบ